สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อยวันนี้นะครับผมจะมาเล่าภาพยนตร์ดราม่าสยองขวัญเรื่องหนึ่งให้ฟังครับโดยที่มันจะเป็นเรื่องราวของลิซ่าที่ถูกจับตัวไปขึ้นรถตู้เพื่อเดินทางไปยังสถานที่ลับแห่งหนึ่งเธอถูกพาตัวไปล่ามโซ่ขังเอาไว้ในสถานที่ที่ดูคล้ายกับคอกสัตว์ในเวลาต่อมาคนที่อยู่ในชุดแลบได้เอาอาหารมาให้กับลิซ่าแล้วชี้ให้ดูหลุมที่ใช้ปลดทุกข์ลิซ่าได้คว้าอาหารขึ้นมาดมก่อนที่เธอจะรู้สึกขยะแขยงและไม่กล้ากินวันต่อมาคนในชุดแลบได้เอาอาหารมาให้เธอเพิ่มแต่เมื่อเขาได้เห็นว่าลิซ่าไม่แตะต้องอาหารเขาจึงได้เก็บอาหารทั้งหมดกลับคืนไปในเวลาต่อมาอาหารได้ถูกนำมาวางอีกครั้งซึ่งครั้งนี้ลิซ่าหิวมากจนทนไม่ไหวเธอจึงพยายามเอื้อมมือไปคว้ามันเจ้าหน้าที่หญิงที่อยู่ในชุดแลบได้จดบันทึกพฤติกรรมของลิซ่าเอาไว้ก่อนที่เธอจะเดินจากไปขณะที่เธอกำลังกินอาหารอยู่นั้นเธอก็ได้ยินเสียงร้องจากชายคนหนึ่งที่พยายามตะโกนร้องขอความช่วยเหลือวันต่อมาภาพบนหน้าจอได้ระบุเอาไว้ว่าจะมีการให้ยานอนหลับกับตัวทดลองลิซ่าได้สะดุ้งตัวตื่นขึ้นมาตอนฉีดน้ำเธอถามกับคนพวกนั้นว่าต้องการอะไรกันแน่แต่ก็ไม่มีใครตอบคำถามของลิซ่าวันนี้เป็นวันที่ห้าของการจับตัวลิซ่ามาเจ้าหน้าที่ได้บันทึกผลลงไปว่าลิซ่ามีความก้าวร้าวและไม่เชื่อฟังพวกเขาจึงจัดการสวมปลอกคอไฟฟ้ากับเธอลิซ่าได้ถูกพาตัวออกไปนอกแลบเสียงประกาศได้บอกเธอว่าให้ทำตัวดีๆแล้วเดินตรงอย่างเดียวแต่ลิซ่าก็ไม่ยอมฟังและเริ่มวิ่งหนีก่อนที่เธอจะสั่งการให้ปลอกคอรัดลิซ่าลิซ่าพยายามเอื้อมมือไปแตะรั้วแต่เธอก็ถูกกระแสไฟฟ้าช็อตจนสลบไปหลังจากที่ลิซ่าได้สติกลับคืนมาแล้วเธอก็ได้ยินเสียงผู้ชายที่ร้องทักเธอผู้ชายคนนั้นได้บอกกับลิซ่าว่าเขาเพิ่งจะถูกจับตัวได้ไม่นานเหมือนกับว่าพวกมันกำลังทำการทดลองอะไรสักอย่างเขาได้เห็นห้องคล้ายๆกันนี้อีกหลายห้องแต่ก็ยังไม่รู้สาเหตุที่ถูกจับตัวมาลิซ่าได้ถามชายคนนั้นว่าคุณชื่ออะไรฝ่ายชายก็เลยแนะนำตัวว่าผมชื่อว่าอดัมพอเจ้าหน้าที่เอาอาหารมาวางให้อดัมก็บอกลิซ่าว่าอย่ากินเข้าไปนะเพราะในนั้นมียานอนหลับผสมอยู่ลิซ่าก็เลยบอกว่ากินกินเข้าไปเถอะถ้าหากพวกเราไม่กินพวกเราก็จะไม่มีแรงที่จะวางแผนหนีต่อไปอดัมได้บอกกับลิซ่าว่าเขาสังเกตดูแล้วพวกเจ้าหน้าที่แลบน่าจะมีมากกว่าสามคนแต่ลิซ่าก็ดูไม่ตกใจอะไรอดัมก็เลยถามลิซ่าว่าคุณไม่กลัวหรอลิซ่าก็เลยบอกว่าจะกลัวทำไมพวกมันไม่ได้จะฆ่าเราแต่อยากเลี้ยงดูเราแบบสัตว์ฉันไม่สนว่าพวกมันเป็นใครแต่ฉันจะหนีออกไปจากที่นี่เมื่อเห็นว่าอดัมไม่ยอมกินอาหารพวกเจ้าหน้าที่จึงได้จัดการลงโทษเขาลิซ่าก็เลยเข้ามาขวางเอาไว้ทำให้ลิซ่าถูกกระแสไฟฟ้าช็อตจนสลบไปอดัมได้ถูกลงโทษด้วยการช็อตกระแสไฟฟ้าวันที่เก้าของการจับตัวพวกเจ้าหน้าที่ได้ระบุว่าตัวทดลองตัวผู้ไม่ยอมแตะต้องอาหารเลยพวกเราควรจะจับตัวผู้กับตัวเมียแยกกันลิซ่าได้สติกลับคืนมาแล้วเห็นว่าชายคนหนึ่งถูกจับตัวมาขังร่วมกับเธอโดยที่เขาคนนั้นไม่ใช่อดัมเขาอาละวาดและทุบประตูก่อนที่จะถูกเจ้าหน้าที่ตีจนสลบไปเจ้าหน้าที่ได้รัดปลอกคอของลิซ่าลิซ่าได้สลบไปและฟื้นกลับมาครั้งนี้เธอพบว่าตัวเองนั้นถูกจับมาขังรวมกับอดัมอีกแล้วอดัมได้ขอโทษลิซ่าในเรื่องที่เขาทำให้เธอถูกไฟฟ้าช็อตลิซ่าก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร ก่อนที่เธอจะเล่าให้อดัมฟังว่าเมื่อสักครู่นี้เธอฝันแปลกๆ เธอฝันว่าตัวเองนั้นถูกจับมาขังรวม กับชายแปลกหน้าคนหนึ่งที่ไม่ใช่อดัม และมันก็ทำให้เธอหวาดกลัวมากๆ อดัมก็เลยปลอบใจลิซ่าว่าคุณจะต้องไม่เป็นอะไรถ้าคุณอยู่กับผม ลิซ่าก็เลยชวนอดัมพูดคุย ว่าเขาเป็นใครมีแฟนหรือยัง แล้วครอบครัวของเขาเป็นยังไงบ้าง อดัมก็เลยบอกว่าเขายังไม่มีแฟน และบ้านของเขามีพี่น้องสามคน เขาเป็นน้องชายคนเล็ก และมีพี่ชายที่โหดมากๆ ลิซ่าก็เลยบอกว่าเธอเองก็มีครอบครัว พ่อของเธอตายตั้งแต่ยังเด็ก และแม่เลี้ยงเธอมาเพราะกับพี่ชายของเธอ แม่ไม่มีเวลาให้ลิซ่า เพราะมัวแต่หมกมุ่นอยู่กับการหาเงิน เธอจึงมักจะถูกพี่ชายแกล้งอยู่เป็นประจำ ครั้งนี้เมื่อเจ้าหน้าที่เอาอาหารมาวางให้ อดัมได้ตัดสินใจกินอาหารตามที่ลิซ่าบอก ก่อนที่ทั้งคู่จะหมดสติไปเพราะฤทธิ์ยา ลิซ่าได้ฝันว่าตัวเองนั้นได้ใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกับอดัม เธอสะดุ้งตัวตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงของอดัม ก่อนที่ลิซ่าจะบอกกับอดัมว่าคุณนอนกรน อดัมได้บอกให้ลิซ่าดูรูม่านตาของเขา เพื่อเช็คดูว่าเขาถูกวางยาหรือเปล่า ก่อนที่ทั้งสองคนจะถูกย้ายเข้ามาติดกัน อดัมได้บอกกับลิซ่าว่าพวกเราควรจะหนี ลิซ่าก็เลยเสนอว่าถ้าเราจะหนีจริงๆ พวกเราจำเป็นต้องถอดปลอกคอออกก่อน อดัมจึงได้พยายามถอดปลอกคอให้กับลิซ่า ก่อนที่เสียงประกาศจะพูดเตือนว่าห้ามสัตว์เลี้ยงแตะต้องตัวกันเป็นอันขาด อดัมจึงบอกให้ลิซ่านอนพักซะ แล้วค่อยหาแผนการอื่นต่อไป วันที่ สิบสี่ ของการถูกจับตัวมา ผลการทดลองได้ระบุเอาไว้ว่า ตอนนี้ตัวผู้เริ่มเห็นตัวเมียอยู่ในสายตาแล้ว และยืนยันคำสั่งให้ทั้งสองคนอยู่ใกล้ชิดกันต่อไป ในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่หญิง ได้เอาอาหารมาให้พวกเขาทั้งสองคน อดัมจึงได้จัดการจับตัวเธอเอาไว้ ก่อนที่เขาจะใช้ถาดเหล็กฟาดหัวเธอจนสลบไป เขาขโมยกุญแจของเจ้าหน้าที่ และจัดการปลดล็อกตัวเองพร้อมทั้งลิซ่า อดัมได้ยื่นมือไปให้ลิซ่าจับ เพื่อที่จะพาเธอหนี แต่ลิซ่ากลับใช้ถาดเหล็กฟาดใส่หัวของอดัมจนสลบไป ลิซ่าได้ถูกเจ้าหน้าที่พาตัวไป และเผยให้เห็นความจริงว่าเธอคือหนึ่งในพวกเขา จอร์จที่เป็นเจ้าหน้าที่ชาย และเอริก้าที่เป็นเจ้าหน้าที่หญิง ได้เดินเข้ามาต่อว่าลิซ่าว่าเธอควบคุมสถานการณ์ไม่อยู่ จอร์จได้บอกกับลิซ่าว่าอดัมเป็นตัวแปรสำคัญของเหตุการณ์นี้ และเขาดูอันตรายมากกว่าที่พวกเราจะควบคุมได้ เอริก้าได้เตือนลิซ่าว่าถ้าด็อกเตอร์รู้ว่าลิซ่าหนีออกมาจากคอกแบบนี้ พวกเราทุกคนจะต้องเดือดร้อน ลิซ่าก็เลยบอกว่านี่เป็นการทดลองของเธอ ใครก็มาห้ามเธอไม่ได้ทั้งนั้น ด็อกเตอร์ฟิชเชอร์ อาจารย์ที่ปรึกษาของกลุ่ม ได้โทรมาสอบถามผู้นักศึกษาว่าทำไมตอนนี้กล้องวงจรปิดถึงใช้การไม่ได้ จอร์จก็เลยโกหกไปว่าสัญญาณขัดข้อง อีกสิบนาทีก็จะกลับมาใช้ได้ตามปกติแล้ว ลิซ่ารู้สึกหงุดหงิดใจที่จะได้กลับเข้าคอก เอริก้าก็เลยบอกเธอว่าถ้าเป็นฉันก็คงหงุดหงิดเหมือนกัน ต้องถูกขังอยู่ในคอกแคบๆ และไม่ได้กินอาหารดีๆ ลิซ่าก็เลยบอกเอริก้าว่าฉันจะอดทนเพราะตอนนี้พวกเราใกล้เข้าสู่เฟสสองแล้ว ซึ่งนั่นก็คือเฟสของการผสมพันธุ์ เธอขอเวลาอีกสองวันเพื่อให้อดัมหลงรักเธอ ลิซ่าได้ถามเอริก้าว่านอกจากยานอนหลับแล้ว เธอใส่ยาอะไรลงไปบ้าง เอริก้าก็เลยยืนยันว่าไม่มี มีแค่ยานอนหลับอย่างเดียว เธอเป็นครอบครัวคนเดียวของฉันลิซ่า และฉันจะไม่มีทางทำร้ายเธอ ในเวลาต่อมาทั้งลิซ่าและอดัมได้ถูกพาตัวออกมานอกอาคาร ลิซ่าพยายามแกล้งถามอดัมว่ารู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้ อดัมก็เลยบอกว่าเขาไม่รู้ รู้ตัวอีกทีเขาก็ถูกตีจนสลบไป ลิซ่าจึงได้ถามอดัมว่าพวกมันพาตัวเรามาที่นี่ทำไม อดัมก็เลยบอกว่าเขาเคยศึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมของสัตว์มาก่อน พวกมันต้องการทดสอบเราเพื่อฝึกพฤติกรรมให้คุ้นชินกับสถานที่ ยกตัวอย่างเช่นรั้วที่พวกเราเคยถูกกระแสไฟฟ้าช็อตมาก่อน ถ้าหากเป็นสัตว์ทั่วไปพวกมันจะจำได้ว่าอย่าเข้าใกล้รั้วไม่งั้นจะถูกไฟช็อต หลังจากนั้นอดัมก็ลองเอามือไปแตะรั้วดู ซึ่งครั้งนี้เขาไม่ถูกกระแสไฟฟ้าช็อต เพราะพวกเจ้าหน้าที่คิดว่าอดัมน่าจะเข็ดจากการถูกช็อตครั้งก่อนแล้ว เหมือนพวกสัตว์ทั่วๆไป อดัมก็เลยมั่นใจว่าการสันนิษฐานของเขาถูกต้อง อดัมได้บอกกับลิซ่าว่า ครั้งที่แล้วเขาเกือบปีนรั้วหนีออกไปได้ แต่ก็ถูกทำให้หมดสติไป ลิซ่าก็เลยบอกอดัมว่า ถ้าหากเป็นเธอเธอจะไม่ทำแบบนั้น ถ้าเธอหลุดออกไปจากที่นี่ได้ เธอจะไม่หนี แต่เธอจะย้อนกลับไปแก้แค้นพวกมัน อดัมก็เลยบอกลิซ่าว่า วิธีการของเธอนั้นคาดเดาง่ายเกินไป สุดท้ายแล้วพวกมันก็แค่ดักเล่นงานเรา พร้อมทั้งอาวุธครบมือ เมื่อถึงเวลานั้นโอกาสที่จะหนีก็ไม่มีอีกแล้ว ลิซ่าก็เลยบอกว่าแล้วมันต่างอะไร ตราบใดที่พวกเราใส่ปลอกคอแบบนี้ จะหนีไปไหนก็มีค่าเท่ากันอยู่ดี อดัมก็เลยบอกว่าต่างสิ ในเมื่อพวกมันต้องการสัตว์เลี้ยง แต่ถ้าหากพวกเราขัดขืนไม่ยอมให้มันเลี้ยง พยายามไม่เล่นไปตามเกมของมัน พวกมันก็อาจจะเกิดเปลี่ยนใจและปล่อยตัวพวกเราไป และไปหาจับคนอื่นที่เหมาะสมกว่ามาแทน ลิซ่าก็เลยบอกกับอดัมว่างั้นก็เอาสิ พวกเรามาวิ่งหนีแข่งกัน หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มออกวิ่ง แต่ลิซ่าก็แกล้งทำเป็นล้ม จนอดัมที่วิ่งไปได้ไกลแล้ว ต้องย้อนกลับมาให้ความช่วยเหลือลิซ่า ก่อนที่ทั้งคู่จะถูกทำให้สลบไป หลังจากนั้นอดัมก็ได้ถูกพาตัวมาที่แลบเจ้าหน้าที่ในชุด พี พี อี ได้บอกอาดัมว่าถ้าหากว่าแกไม่เชื่อฟังแบบนี้ เห็นทีจะต้องใช้ไม้แข็ง พวกมันได้ฉีดยาหลอนประสาทให้กับอาดัมทำให้อาดัมเห็นภาพหลอน มองเห็นตัวจอร์จเป็นปีศาจ เอริก้าเจ้าหน้าที่หญิง ได้สังเกตเห็นว่าจอร์จฝ่าฝืนคำสั่ง โดยการฉีดยาที่ไม่เกี่ยวข้องให้กับตัวทดลอง เธอจึงได้โทรไปตามดรฟิชเชอร์ให้เข้ามาตรวจความเรียบร้อยที่แลบทดลอง เมื่อจอร์จกลับเข้ามา เอริก้าจึงได้บอกจอร์จว่าเธอเรียกดรฟิชเชอร์มาที่นี่แล้วทำให้จอร์จดูตกใจเป็นอย่างมาก ดรฟิชเชอร์ได้ถามพวกนักศึกษาว่าทำไมตัวทดลองของเรานอนตอนนี้ ทั้งๆที่มันไม่ใช่เวลานอน จอร์จก็เลยบอกด็อกเตอร์ว่าพวกนั้นมีอาการก้าวร้าวและพยายามจะหนี พวกเราก็เลยต้องจัดการวางยา ดรฟิชเชอร์ก็เลยบอกว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง เพราะการทดลองของเราเกิดมาจากอาสาสมัครที่สมัครใจจะเข้ามาเป็นสัตว์เลี้ยงตั้งแต่แรก ด็อกเตอร์ได้สั่งให้เอริก้าไปเอาตัวลิซ่าออกมา และเธอตั้งใจจะยุติการทดลองนี้ซะ ดรฟิชเชอร์ได้บอกจอร์จว่าโชคดีแค่ไหนแล้วที่อดัมไม่ตาย ถ้าหากว่าอดัมตาย จอร์จจะต้องเข้าไปชดใช้กรรมในคุก ดรฟิชเชอร์ได้บอกให้ทุกคนออกไป เพื่อที่จะอยู่ตามลำพังกับลิซ่า เธอได้ฉีดอะดรีนาลีนให้กับลิซ่า เพื่อทำให้ลิซ่าได้สติกลับคืนมา ดรฟิชเชอร์ได้ถามกับลิซ่าว่าใครอนุญาตให้เธอใช้ยาหลอนประสาทกับตัวทดลอง ลิซ่าก็เลยบอกว่าเธอไม่รู้เรื่อง ดรฟิชเชอร์จึงได้ถามต่อไปว่า แล้วลิซ่ารู้หรือเปล่าว่าอดัมไม่ใช่อาสาสมัครในการทดลอง แต่เขาถูกใครบางคนลักพาตัวมาที่นี่ ดรฟิชเชอร์ได้พูดต่อไปว่าเธอสืบประวัติของลิซ่ามาแล้ว ลิซ่าเรียนไม่จบมปลายด้วยซ้ำ และเธอจะมาเรียนต่อที่มหาลัยได้ยังไง เธอลองเอาชื่อลิซ่ากรีนไปค้นในฐานข้อมูล ผลปรากฏว่ามันเป็นคนอื่นไม่ใช่เธอ หลังถูกจับได้ว่าปลอมตัวเข้ามา ลิซ่าได้จัดการฉีดอะดรีนาลีนเกินขนาดให้กับดรฟิชเชอร์ และพาตัวด็อกเตอร์ไปขังเอาไว้ในตู้แช่ ลิซ่าได้จัดการเปิดกล้องวงจรปิด และบอกกับเพื่อนๆว่าให้พาตัวเธอเข้าคอก เอริก้าก็เลยถามว่าแล้วดรฟิชเชอร์ล่ะ ลิซ่าก็เลยบอกว่าดรฟิชเชอร์ไปแล้ว และเธออนุญาตให้พวกเราทำการทดลองต่อไปได้ เอริก้ารู้สึกกังวลใจอย่างเห็นได้ชัด เพราะเธอได้รับคำสั่งให้ยุติการทดลองนี้แล้ว เธอได้ขอกุญแจปลดล็อกปลอกคอจากเอริก้า เอริก้าจะได้เอาตัวลิซ่ากลับไปขังไว้ตามเดิม เพื่อเห็นแก่ความเป็นพี่น้องของเธอ จอร์จได้เข้ามายึดมือถือของเอริก้าเพื่อไม่ให้เธอติดต่อไปหาใคร แล้วไล่เธอออกไปสู่อากาศที่ด้านนอก หลังจากที่อดัมได้สติกลับคืนมาแล้ว ลิซ่าก็ได้บอกอดัมว่าให้เขาตั้งสติเอาไว้ เธอจับมือของอดัมและปลอบใจเขาว่าจะไม่เป็นอะไรเหมือนที่เขาปลอบใจเธอ จอร์จที่เห็นว่าดรฟิชเชอร์หายตัวไป เขาจึงได้เดินมาสำรวจที่แลบก่อนที่จะได้พบกับดรฟิชเชอร์ที่ถูกขังอยู่ในตู้แช่ ดรฟิชเชอร์ได้บอกกับจอร์จว่าลิซ่าเธอเป็นตัวอันตราย เธอไม่ใช่คนที่เธอแอบอ้าง จอร์จก็เลยบอกดรว่าเขารู้ดีอยู่แล้ว ก่อนที่จอร์จจะลงมือฆ่าดรจนตาย ลิซ่าได้ขอร้องให้อดัมเล่าเรื่องความรักให้เธอฟัง เขาชอบผู้หญิงแบบไหนและเคยคบใครมาก่อน อดัมก็เลยถามลิซ่ากลับไปว่าแล้วคุณล่ะ ลิซ่าก็เลยบอกว่าเธอมีผู้ชายที่เธอแอบชอบ แต่เขาก็ไม่เคยเหลียวมองเธอเลย อยู่ๆไฟฟ้าภายในห้องก็ดับลง อดัมจึงได้บอกลิซ่าว่ามันดูแปลกๆแล้ว เอริก้าเป็นคนสับเบรกเกอร์เพื่อยุติการทดลอง ก่อนที่เธอจะได้พบศพของดรฟิชเชอร์ที่นอนตายอยู่ในตู้แช่ ลิซ่าได้ใช้กุญแจไขปลดล็อกตัวเอง ก่อนที่จะจัดการไขให้อดัมด้วย เธอได้บอกอดัมว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะหนี จอร์จได้เดินเข้ามาบอกเอริก้าว่าลิซ่าเป็นคนฆ่าดรฟิชเชอร์ เพราะเธอไม่อยากให้การทดลองนี้ต้องยุติ เอริก้าก็เลยบอกจอร์จว่างั้นพวกเราต้องโทรแจ้งตำรวจแล้ว แต่ทันทีที่เอริก้าเผลอ จอร์จจึงได้จัดการฉีดยาให้กับเธอ จอร์จได้ยกเบรกเกอร์ไฟขึ้น แล้วได้เห็นว่าลิซ่ากับอดัมกำลังจะหนี จอร์จจึงได้สั่งการให้ปลอกคอของทั้งคู่ทำงาน ทั้งเอริก้าและอดัมที่ถูกพาตัวมาขังไว้ในห้องเดียวกัน ก่อนที่เอริก้าจะสารภาพกับอดัมว่าเธอเป็นหนึ่งในพวกทีมงานที่เป็นคนจับตัวอดัมมาทดลอง แต่ในตอนนี้เธอต้องการมาเป็นเหยื่อซะเอง ลิซ่าเป็นคนทำเรื่องราวทั้งหมด และในตอนนี้ก็มีคนตายแล้วด้วย อดัมก็เลยถามเอริก้าว่า แล้วนี่มันการทดลองอะไรกันแน่ เอริก้าก็เลยบอกว่ามันเป็นความคิดของลิซ่า เธอได้เข้ามาเสนอกับเพื่อนๆว่า เธออยากจะทำการทดลอง เอาคนมาเลี้ยงดูเหมือนสัตว์เพื่อศึกษาพฤติกรรม ทันทีที่ฉันเห็นคุณอดัม ฉันก็รู้ได้ทันทีเลยว่าเรื่องนี้มันแปลกๆ เอริก้าได้บอกความจริงกับอดัมว่าลิซ่าแอบชอบคุณมาเป็นปีแล้ว แต่คุณก็ไม่เคยชายตามองเธอเลย เธอจึงได้จับตัวคุณมาเพื่อที่จะได้ใกล้ชิดกับคุณทำให้อดัมถึงบางอ้อว่า คนที่ลิซ่าบอกว่าเธอแอบรัก ก็คือเขานี่เอง เอริก้าได้บอกกับอดัมว่าคุณต้องเชื่อเรื่องนี้ สิ่งที่ฉันพูดคือความจริง คนที่ตีหัวคุณจนสลบไปไม่ใช่ฉัน แต่เป็นลิซ่าต่างหากยายนั่นเป็นจอมโกหกตอแหล เรื่องที่เธอเล่าให้ฟังเกี่ยวกับพี่ชาย คนที่ถูกกระทำไม่ใช่เธอแต่เป็นฉัน แล้วคนที่กระทำก็ไม่ใช่พี่ชายแต่เป็นลิซ่า ลิซ่าที่แอบฟังอยู่ก็โมโหขึ้นมาสุดขีด ที่เอริก้าทำแผนการจับอดัมทำผัวของเธอพังทำให้จอร์จยิ้มออกมาอย่างสะใจที่แผนการทุกอย่างล่ม เพราะเขาเองก็แอบรักลิซ่าเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จอร์จได้บอกกับลิซ่าว่าถึงเวลาแล้วที่จะปล่อยตัวอดัมไป ยังไงซะแผนการทุกอย่างก็ล่มหมดแล้ว ลิซ่าก็เลยบอกว่ายังก่อน เธอคิดว่าตัวเองยังมีโอกาสที่จะกู้ความเชื่อใจของอดัมกลับคืนมา จอร์จจึงได้พาตัวลิซ่าไปดูบรรดาผู้ชายที่เธอแอบชอบ และไม่ประสบความสำเร็จในความรัก จึงได้ทำการขังพวกเขาเอาไว้แบบนี้ จอร์จได้บอกกับลิซ่าว่าผู้ชายพวกนี้คือคนที่เธอแอบชอบ และไม่สมหวังในความรัก เธอต้องการผู้ชายอีกสักกี่คนเธอถึงจะพอใจ จอร์จได้บอกกับลิซ่าว่าให้โอกาสเขาบ้าง เขารักเธอมานานแล้ว และพวกเราเกิดมาคู่กัน ลิซ่าก็เลยบอกจอร์จว่า เธอเข้าใจว่าจอร์จเป็นเกย์มาโดยตลอดเลย จอร์จก็เลยบอกลิซ่าว่างั้นก็มาดูนี่ จอร์จได้พาตัวลิซ่าไปดูศพของดรฟิชเชอร์ แล้วบอกว่านี่คือผลงานของเขา เขายอมทำได้ทุกอย่างเพื่อลิซ่า จอร์จได้พาตัวลิซ่าไปที่ห้องขังของเอริก้ากับอดัม แล้วบังคับให้ลิซ่าเลือกว่าเธอจะฆ่าใคร ระหว่างเอริก้าที่รักเธอเหมือนพี่สาว กับอดัมชายที่เธอแอบชอบ ลิซ่าตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว ว่าเธอจะเลือกไว้ชีวิตอดัม เธอได้จัดการกดปุ่มรัดคอของเอริก้า แต่ทว่าปลอกคอของอดัมกลับทำงานแทน ลิซ่ารีบบอกกับจอร์จว่า เธอเลือกไว้ชีวิตอดัมทำไมถึงเป็นแบบนี้ จอร์จก็เลยบอกว่าเขารู้อยู่แล้วว่าลิซ่าจะเลือกใคร ลิซ่าก็เลยบอกจอร์จว่าเธอจะยอมจอร์จทุกอย่างยอมให้เป็นแฟนก็ได้ ขอเพียงแค่จอร์จไว้ชีวิตของอดัม จอร์จจึงได้ยุติการทำงานของสายรัดคออดัม ก่อนที่จะสั่งให้มันทำงานที่เอริก้าแทน จอร์จได้บอกกับลิซ่าว่าพวกเรามาทำลายที่นี่กันเถอะ แล้วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน ลิซ่าก็เลยบอกว่าเธอตกลง ขอแค่อดัมอย่าตายเธอยอมทุกอย่าง จอร์จจึงได้หันหน้าไปบอกเอริก้าว่า เธอเห็นไหมว่าลิซ่ามันไม่ได้แคร์เธอเลย จอร์จได้คลายปลอกคอให้กับเอริก้า เพราะรู้ตัวเองดีว่าลิซ่าก็หลอกใช้เขาเหมือนกัน จอร์จได้สั่งการให้ปลอกคอของอดัมทำงานต่อ ลิซ่าที่มองเห็นอดัมทุกข์ทรมาน เธอจึงพยายามขอร้องให้จอร์จปล่อยตัวอดัมไปซะ แล้วเธอจะยอมเป็นของจอร์จแต่จอร์จก็ไม่ยอมฟังและเดินจากไป อดัมได้ถูกรัดคอจนเกือบจะขาดใจ ก่อนตายเขาได้ถามกับลิซ่าว่า คุณทำแบบนี้ทำไม ถ้าคุณชอบผม คุณก็แค่ต้องกล้าเข้าหา หลังจากนั้นอดัมก็ถูกรัดคอจนขาดใจตาย เอริก้าได้ด่าว่าลิซ่าว่ามัวแต่หลงผู้ชายจนโงหัวไม่ขึ้น เธอถึงขนาดจะฆ่าพี่น้องของตัวเอง เพื่อไว้ชีวิตผู้ชายที่เธอชอบ ลิซ่าก็เลยบอกว่าเรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเถอะ ตอนนี้พวกเราควรจะร่วมมือกันเพื่อจัดการกับจอร์จหลังจากนั้นจอร์จก็ได้เข้ามาเพื่อบังคับให้ลิซ่ากดปุ่มปิดเกมนี้ซะ โดยที่มันคือปุ่มสั่งการที่จะฆ่าผู้ผู้ชายทุกคนที่ลิซ่าเคยแอบชอบมาก่อน แล้วค่อยไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับจอร์จลิซ่าที่เห็นแบบนั้นจึงได้แกล้งทำเป็นฆ่าตัวตาย จอร์จที่ได้เห็นแบบนั้นก็ตกใจ และรีบเข้าไปช่วยเหลือลิซ่าทันที จอร์จที่บรรจงจูบลิซ่าก่อนที่จะจะกัดปากของเขาจนเลือดสาด จากนั้นก็ขโมยกุญแจออกมา แล้วไขปลดล็อกให้กับตัวเอง พร้อมทั้งเอริก้าด้วย ทั้งสองสาวได้พากันวิ่งหนีไป และพบว่านักศึกษาทุกคนที่ร่วมกันทดลอง ได้ถูกจอร์จฆ่าตายไปหมดแล้ว จอร์จที่วิ่งไล่ตามเข้ามาในคอกที่มีสองสาวซ่อนตัวอยู่ เขาได้บอกเอริก้าว่าเขารู้จักลิซ่าดีกว่าใคร เธอจะต้องฆ่าเอริก้าแน่ เพราะเธอเคยฆ่า roommate สาวของเธอมาแล้ว เพื่อแย่งผู้ชายของ roommate สาวมา จอร์จที่เจอตัวลิซ่าได้เอากระบองไฟฟ้าช็อตเข้าใส่เธอ ก่อนที่ลิซ่าจะถีบเป้าของเขาแล้ววิ่งหนีไป จอร์จที่วิ่งไล่ตามลิซ่าเข้ามา ก่อนที่เขาจะถูกเอริก้าที่ดักรออยู่แล้ว ใช้ท่อนเหล็กตีจนสลบไป เอริก้าที่จับจอร์จมาใส่ปลอกคอ แล้วสั่งการให้ปลอกคอทำงาน ส่วนลิซ่าก็เข้าไปปลดกางเกงของจอร์จแล้วจัดการใช้กระบองไฟฟ้าสวนทวารของเขา เอริก้าได้สารภาพกับลิซ่าว่า ถึงพวกเราจะเป็นพี่น้องกัน แต่ฉันก็รักเธอมาโดยตลอดลิซ่า ลิซ่าที่ได้ยินแบบนั้น จึงใช้ท่อนเหล็กฟาดใส่หัวของเอริก้า ก่อนที่เธอจะบอกกับเอริก้าว่า ฉันเองก็คิดว่าเธอเป็นครอบครัวมาโดยตลอด แต่รู้อะไรไหมเอริก้า สิ่งที่สำคัญที่สุดของการเป็นครอบครัวคืออะไร มันคือการเสียสละยังไงล่ะ ลิซ่าที่จัดการทิ้งเอริก้าเอาไว้ให้ตาย เธอหนีออกไปนอกอาคารและจัดการระเบิดทุกอย่างทิ้ง จากนั้นเธอก็จะสวมรอยเป็นเอริก้ากรีน เพื่อไปศึกษาต่อในมหาลัยอื่นต่อไป และเริ่มต้นการทดลองใหม่ของเธออีกครั้ง ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ขอคนละสามคำให้กับลิซ่า โอ้โห นางนี่เล่นใหญ่มากๆ กับการจับตัวผู้ชายที่เธอชอบ เอามาขังเอาไว้และบังคับให้เขารัก โดยส่วนตัวแล้วตัวหนังในช่วงแรกทำออกมาที่น่าสนใจมากๆครับ เกี่ยวกับประเด็นที่จับคนมาทดลอง เลี้ยงแบบสัตว์เลี้ยงเพื่อศึกษาพฤติกรรม ว่าพวกสัตว์เลี้ยงจะมีความรู้สึกนึกคิดยังไง เมื่อต้องถูกเลี้ยงอยู่ในกรงและถูกบังคับให้ทำตามคำสั่ง ให้กิน ให้นอนและพาไปเดินเล่น ตามเวลาที่กำหนดเอาไว้ จนกระทั่งเรื่องราวทั้งหมดมาเฉลยว่า ทั้งหมดเป็นเพียงแค่แผนการ ในการจับตัวผู้ชายมาทำผัวของลิซ่าทำให้ผมนี่อุทานและตบเข่าดังเพี้ย What the pig เล่นเอาหักมุมจนหงายท้องเลยทีเดียว ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปภาพยนตร์เรื่อง Like Dog